ตังรวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเม
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่ผมที่เคย The Film TV ก็นี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็จะมาบอกเลยว่าเป็นคลิปแรกของผมนะ นี่ครับ skin ผม ผมจะใช้ skin สตีฟนะ โอเค เราจะไปดูคลิปแรกของผมกัน นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมบอกคำเตือนไว้ ตอนนี้ผมก็ได้เกิดมาเป็น ได้เกิดมาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ อันนะ โอเคจะดูเลยมีแล้วมั้งก็เป็นเกมนี้ โอเค นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ซับผมก็มีอยู่สองคนแล้วผม ไม่รู้ว่ามีกี่คนก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละ ไม่ได้ดูมานานแล้วนะครับ อาจจะมาเป็นคลิปแรกของผมเลยตอนนี้ โอเค จะหมดหรือเปล่าวะ แล้วก็ลองดูกันเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วย ไม่หมดไม่หมดไม่หมดว่าแล้ว เหลือสี่อัน เออทีนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมก็เป็นจำคลิปไปเป็นจำเช่นด้วยไป